ชิดจอรอดูคืนนี้ได้อมยิ้มกันแน่ๆกับความน่ารักของน้องเจนน่าจิรดาที่มารับบทลูกสาวคนสวยของพระเอกอ๋อมอรรคพันธ์และนางเอกแพนเค้กเขมนิจในละครรักเร่เรียกว่าเป็นขวัญใจของทีมงานเลยก็ว่าได้โดยเฉพาะแพนเค้กเขมนิจที่หลงเสน่ห์ความน่ารักของลูกสาวในละครคนนี้เข้าแล้วล่ะครับ
คนข้างๆเหรอคะคือลูกสาวค่ะ ชื่อน้องลีล่านะคะ จริงๆชื่อน้องอะไรคะ
เจนน่าค่ะ
เจนน่าค่ะ เจนน่าอายุเท่าไหร่คะ
ห้าขวบค่ะ
อ่าห้าขวบค่ะเล่นเป็นลูกสาวของวายูในเรื่องรักเร่นะคะ น่ารักมาก น่ารักมาก เห็นแล้วแบบหลงรักเหมือนตุ๊กตามากๆค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เอ่อ
fitting
fitting ค่ะ
ฝากคุณผู้ชมติดตามละครเรื่องรักเร่หน่อยเร็ว
ติดตามชมเรื่องรักเร่ด้วยนะคะ
เย้
ละครรักเร่ครบรสด้วยความสนุกแน่นอนเปิดกล้องเมื่อไหร่ชิดจอรอดูไม่พลาดนำเบื้องหลังสนุกๆมาฝากแฟนๆแน่ครับ